โมเดิร์นไนน์ทีวี ดี Documentary เสนอ
จะไป
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกบ่ายโมงครึ่งวันเสาร์พบกับสาระบันเทิงอารมณ์ดีของคนขี้สงสัยบางอ้อครับและสถานีบางอ้อแห่งนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมไปยังจุดหมายปลายทางของทุกคำถามและทุกข้อสงสัยนะครับและวันนี้นะครับใครที่ชอบหนังผีหนังสยองขวัญต้องขยับเข้ามาใกล้ๆจอทีวีนะครับเพราะว่าบางอ้อจะพาท่านผู้ชมไปตะลุยเบื้องหลังวงการบันเทิงไทยกับอีกหนึ่งเวทมนต์ของวงการมายาด้วยการเนรมิตหน้าคนธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นผีเป็นปีศาจด้วยด้ามแปรงและก็เครื่องสำอางรวมทั้งเทคนิคพิเศษต่างๆนะครับ จะเป็นอย่างไรและพวกเขาทำกันได้อย่างไรเราไปถึงบางอ้อ ถ้าทำอย่างนี้อย่าทำดีกว่าจ้าเราไปถึงบางอ้อกันเลยดีกว่าครับ
ศาสตร์ของการแต่งหน้าเอฟเฟกต์เป็นศาสตร์ที่ถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายโดยเฉพาะในวงการภาพยนตร์และละครเพื่อถ่ายทอดจินตนาการสัตว์ประหลาดในเทพนิยายภูตผีปีศาจมนุษย์ต่างดาวหรือแม้แต่กระทั่งสิ่งที่เหนือกว่าจินตนาการของใครจะคาดเดาได้ให้ออกมาโลดแล่นในหน้าจอโทรทัศน์นะครับ และเพื่อให้ผลงานนั้นออกมาเสมือนจริงที่สุดการแต่งหน้าเอฟเฟกต์จึงมักจะถูกนำมาใช้ควบคู่กับการทำคอมพิวเตอร์กราฟิกหรือ ซี จี ปัจจุบันมีการพัฒนาเทคนิคใหม่ๆให้เกิดขึ้นอยู่เสมอนะครับ อย่างแผลฟกช้ำจากการถูกต่อยหรือเลือดจากการโดนยิงในหนังในละครก็ล้วนแล้วแต่อยู่ภายใต้คำจำกัดความของการแต่งหน้าเอฟเฟกต์นะครับ โดยเฉพาะหนังผีที่ดูจะเหมือนได้รับความนิยมที่สุดและสามารถพบเห็นผลงานการแต่งหน้าเอฟเฟกต์ได้มากที่สุดเช่นกันครับ เริ่มอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะครับว่าเทคนิคมายาของการแต่งหน้าเอฟเฟกต์ที่น้อยคนนักจะมีโอกาสเห็นนั้นจะต้องใช้ทั้งเทคนิคความทุ่มเทของนักแสดงและช่างแต่งหน้าขนาดไหน วันนี้เราจะพาไปถึงบางอ้อด้วยกันนะครับ ช่วงหน้าบางอ้อจะพาไปบุกกองละครดังที่ซุกซ่อนสัตว์ประหลาดสุดสยองที่ถูกเนรมิตขึ้นมาจากเทคนิคการแต่งหน้าเอฟเฟกต์เอาไว้จะเป็นอย่างไรถึงบางอ้อช่วงหน้านะครับ
ช่วงคนดีบางอ้อโครงการเติมฝันปันน้ำใจกับบสกวันนี้เราขอนำเสนอเรื่องราวของป้าอนงสัจจเวทะแม่พระของเด็กยากไร้จะเป็นอย่างไรไปติดตามช่วงนี้เลยครับ
นางอนงสัจจเวทะวัยหกสิบเก้าปีอาศัยอยู่กับหลานชายวัยสิบสี่ปีมีอาชีพเย็บผ้าตุ๊กตาและหมอนขายทั้งสองชีวิตอาศัยอยู่ในชุมชนแออัดเทพประสิทธิ์ซอยเจ็ดอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีแม้จะมีภาระที่ต้องเลี้ยงดูหลานชายแต่ด้วยเห็นเด็กๆในชุมชนขาดโอกาสในการศึกษาเล่าเรียนไร้ที่พึ่งพาจึงทำให้ป้าอนงหาทางช่วยเหลือพวกเขาเหล่านั้นครับ
เด็กที่นี่เป็นผู้ด้อยโอกาสที่เขาไม่มีโอกาสได้เรียนหรือไม่มีทะเบียนบ้านเข้าแล้วก็ทำทะเบียนบ้านหาที่เรียนหาทุนให้เรียนแบ่งเงินรายได้ของตัวเอง พาเด็กไปฝากโรงเรียนพาเด็กไปหาหมอ แก่อายุตั้งเจ็ดสิบแล้วเรายังทำให้เด็กตั้งยี่สิบสามสิบเรียนได้นี่เราดีใจ
กว่าเด็กสักคนจะมีโอกาสได้เรียนหนังสือป้าอนงต้องคอยดูแลจัดการเรื่องเอกสารการเรียนและติดต่อหน่วยงานราชการต่างๆตลอดจนเสื้อผ้าชุดนักเรียนอุปกรณ์การเรียนและทุนการศึกษาที่ป้าอนงได้รับจากการขอบริจาคจากผู้ใจบุญอีกทั้งยังแบ่งเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการเย็บผ้าทำตุ๊กตาและหมอนมาเป็นค่าใช้จ่ายประจำวันแก่เด็กสามสิบกว่าชีวิตแม้ป้าอนงจะเหน็ดเหนื่อยแต่ก็ไม่เคยย่อท้อ
รู้สึกดีใจครับที่แบบว่าคุณย่าได้พาเด็กให้มีที่เรียน ก็อยากจะดูแลย่าให้ดีที่สุดอะครับ
หนูจะตั้งใจเรียนเป็นคนดีของสังคมค่ะ ขอบคุณยายนงมากค่ะ
รอยยิ้มของเด็กๆที่ได้รับโอกาสในการเรียนเป็นกำลังใจที่สำคัญในการทำความดีของป้าอนง บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดหรือบสก.จึงร่วมเติมฝันปันน้ำใจมอบเงินช่วยเหลือจำนวนหนึ่งแก่นางอนงสัจเวทะเพื่อเป็นทุนในการสร้างความดีและต่อยอดสร้างอาชีพต่อไปครับ
อยากจะถามมากเลยนะคะว่าตกลงเนี่ยควายเนี่ยโง่หรือเปล่าทำไมถึงเปรียบคนโง่เหมือนควายค่ะ
ร่วมสนับสนุนโดย Honda Wing Center อิ่มสะดวกที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ช่วงนี้บางอ้อส่งคุณโจ๊กเกอร์ลงพื้นที่ไปยังกองถ่ายละครลูกผู้ชายไม้ตะพดนะครับเพื่อไปดูเวทมนต์การแต่งหน้าเอฟเฟกต์สัตว์ประหลาดในตำนานไทยอย่างเวตาลที่ถูกเนรมิตขึ้นมาได้อย่างเหมือนจริงที่สุดจะน่ากลัวจะสยองขวัญและพระเอกภายใต้หน้ากากเวตาลนั้นเป็นใครเราไปถึงบางอ้อช่วงนี้เลยครับ
เวตาลในความเชื่อของศาสนาฮินดูก็คืออมนุษย์จำพวกหนึ่งคล้ายค้างคาวผีที่ใช้ชีวิตสิงอยู่ในซากศพผู้อื่นชอบออกไปเที่ยวและหากินในเวลากลางคืนซึ่งบทบาทของเวตาลในเรื่องลูกผู้ชายไม้ตะพดนั้นเป็นตัวร้ายที่คอยยุยงหลอกล่อให้ตัวละครทุกตัวทำความชั่วนั่นเองนะครับ
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีโจ
สวัสดีครับ
อันนี้
พี่เมฆ
เออนี่อยู่ข้างในไม่อยู่ข้างในเนี่ย
เมฆวินัยไกรบุตรเนี่ยนะ
เอาก็แก้ผ้าอยู่นี่ไง
ละครปัจจุบันยุคสมัยนี้เนี่ย
ครับ
นั้นมันเป็นยุคของ ซี จี คอมพิวเตอร์กราฟิกแล้วทำไมต้องมานั่งแต่งหน้าแบบนี้ด้วยครับพี่เมฆ
โอ้กราฟิกกับของจริงไม่เหมือนกันเวลาเล่นเนี่ยไม่ต้องทำกราฟิกแล้วง่ายกว่าเล่นเลย
ครับ อืม แล้วจะสมจริงเลย
สมจริงกว่า
Special Effect แบบนี้ใช้เวลานานไหมครับ
แต่งยังไงนานแค่ไหนนี่ถามคนนี้
สวัสดีครับพี่ทิวครับ
ใช้เวลาก็ สาม
สามชั่วโมงขึ้นต่อการแต่งหน้าครั้งหนึ่ง อันนี้มันคือวัสดุอะไรครับ
เนี่ย
โฟมาติก
โฟมเหรอ
โอ้โหเฮ้ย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 
อ่ะฮะ เอาเดี๋ยวหูจริงเลย ขอโทษพี่ก็คือหล่อมาจากหน้าของ
รอจากหน้าตัวจริงก่อน
หน้าจริงๆ
แล้วก็ไปปั้นให้เป็นเป็นรูปอย่างนี้
โอ้โห ดูแล้วไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับนี่และแน่นอนว่ากว่าจะได้หน้ากากอย่างที่เห็นก็ต้องมีกรรมวิธีหลายอย่างเพื่อให้ได้โครงหน้าที่เหมือนจริงที่สุดโดยเริ่มจากนำตัวนักแสดงมาหล่อแบบแล้วทำบล็อกสำหรับหล่อหน้ากากโดยหลังจากได้บล็อกเป็นที่เรียบร้อยก็นำกาวลาเท็กซ์มาทาหล่อซ้ำอีกครั้งหนึ่งซึ่งหน้ากากที่ได้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้
นี่ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จนะครับต้องใช้เวลา
อย่างเดี๋ยวต้องใส่ผม
มีผม
มีเล็บ
มีผมมีลิฟต์
แล้วก็ทาสี
มีเล็บอีก
ทาสีตัว
ลงตัว
อืม
อันนี้ขั้นตอนใส่ผม สุดท้ายเวลาจะถ่ายเนี่ยจะมีทาฟันต้องเป็นฟันดำ
อุ้ย โอ้โห เนียนมาก
เนี่ยนะ
ยังกับนักร้องนำวงแอโรสมิธ วันนี้ไม่ใช่แค่สามนะพี่ เกือบสี่ชั่วโมงเลย
ครับ
รู้สึกว่าวันนี้ ข้าจะไม่ต้องเล่นเยอะมากทำไมอ่ะมีแค่เจ็ดฉากเองโอ้โหเจ็ดฉากก็ล่อไปตีสามกูว่าน่าจะตีสี่ เพราะว่ามันฉากบู
ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นขั้นตอนในการทำงานที่ละเอียดและต้องใช้ความอดทนของช่างแต่งหน้าและนักแสดงร่วมกันไม่ใช่เรื่องง่ายๆกว่าจะได้ตัวละครเวตาลออกมาโลดแล่นบนหน้าจอโทรทัศน์ให้ท่านผู้ชมได้ชมอย่างนี้บางอ้อต้องขอยกย่องในความทุ่มเทในการใช้เทคนิคมายาของการแต่งหน้าเอฟเฟกต์และสปิริตของนักแสดงอย่างวินัยไกรบุตรจริงๆเลยนะครับนี่
ข้าก็ไปได้ สวัสดีชาวบางอ้อทั้งหลาย ถ้าเจ้าดูเวตาลอยู่ อย่าลืม บางอ้อรายการเพื่อนของข้า ถ้าพวกเจ้าไม่รู้ ก็จะดูดเลือดให้หมด
ช่วงหน้าห้ามพลาดการเจาะลึกอุปกรณ์ที่ใช้ในการแต่งหน้าเอฟเฟกต์และเลือดปลอมสดๆเขาทำกันอย่างไรถึงบางอ้อช่วงหน้านะครับ